เพนนะคะเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพอากาศเรา คือเจ๋งมากจริงๆอ่ะเราได้มาจากสวีเดนเพราะว่ากริพเพนเป็นของสวีเดนใช่ไหมคะแล้วก็ส่งออกไปและที่สุดก็สามารถปฏิบัติภารกิจกลับมาอย่างปลอดภัยทุกลำ อันนี้เน้นย้ำเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีพวกข่าวปลอม fake news อยู่หน่อย เออ <laughs> มีคนบอกว่าทรัมป์อย่าจุดๆๆอ๋ออีกอย่างนึงโอ้โหลืมไปได้ยังไง พอพูดถึงเรื่องทรัมป์ วันนี้เนี่ยในการแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียที่บอกว่าติดต่อแล้วเนี่ยสองประเทศอยากจะให้มาคุยกันที่มาเลเซียเนี่ย เชื่อไหมคะว่าเขาก็ยังติดต่อสหรัฐอยู่ด้วยนะให้เข้ามาสังเกตการณ์ ซึ่งอันเนี้ยมัน ไม่รู้นะสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึง ถึงถึงต้องไปตามสหรัฐมา หรือว่ายังไงเขาบอกว่าเขายังรอคำตอบอยู่นะคะจากสหรัฐจากตัวแทนของสหรัฐว่าอาจจะมามาเป็นตัวกลางด้วยหรือไม่นะคะอันนี้ก็ เดี๋ยวรอดูเยี่ยมมากค่ะนะคะ นิบอ่านไม่ทัน ขออภัยด้วยนะคะ อืม จริงค่ะทุกปีผ่านมาอืมคือ เราก็ได้แต่ตั้งข้อสังเกตนะคะเรื่องของสหรัฐเนี่ยแต่ว่าใดๆก็ตามอ่ะถ้าถ้าเรามองในภาพรวมอ่ะหลายๆที่ทั่วโลกเนี่ยโดยส่วนมากสหรัฐก็มักจะเป็นแบบนี้ค่ะเข้าไปมีบทบาทสังเกตไหมคะอ่าการสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนอย่างเงี้ยโดนัลด์ทรัมป์ก็ตอนแรกยังบอกด้วยซ้ำเนาะว่าถ้าเกิดรับตำแหน่งปุ๊บยี่สิบสี่ชั่วโมงฉันจะยุติสงครามนี้ได้ภายในฉับพลันทันใด สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเอ่อ สงครามระหว่างอิสราเอลนะคะกับฮามาสก็เช่นเดียวกันก็ ทางโดนัลด์ทรัมป์เองก็ยื่นมือเข้าไปนะคะ เดี๋ยวรอดูไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารูปการของการเจรจาพรุ่งนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นในทิศทางใดแต่มันเอ่อถ้าตามเวลามาเลเซียประมาณบ่ายสามนี่ไม่แน่ใจบ้านเราประมาณสักกี่โมง น่าจะใกล้ๆเคียงกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ มาอัปเดตให้ฟังแล้วกันเนาะ เอ่ออ๋อนี่ไง ที่เขาบอกว่าเขารอ confirm จากรัฐมนตรีของ สหรัฐชื่อว่ารัฐมนตรีรูบิโอนะคะ อ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังหน่อยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะคะแทมมี่บรูซออกมาเผยแพร่ถ้อยแถลงบอกว่านาย มาโครูบิโอซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยได้มีการหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยก็คือคุณมาริศเสงี่ยมพงษ์แล้ว เรียกร้องให้รัฐบาลไทยลดความตึงเครียดในทันที ตกลงหยุดยิงกับกัมพูชาในกรณีข้อพิพาทชายแดน รัฐมนตรีรูบิโอก็คือต่างประเทศของสหรัฐย้ำถึงความปรารถนาต่อสันติภาพของประธานาธิบดีทรัมป์ตลอดเวลา ตลอดจนความสำคัญของการหยุดยิงโดยทันที สหรัฐพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกในการหารือในอนาคต ก็แสดงว่าพรุ่งนี้น่าจะไป ถ้าพูดแบบนี้นะคะ เพื่อให้เกิดสันติภาพและเสถียรภาพระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา นี่เป็นล่าสุดนะคะ เป็นถ้อยแถลงจากการประชุมทางโทรศัพท์ ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา กับรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเรา อืม เรียกร้องให้รัฐบาลไทยลดความตึงเครียดในทันที และตกลงหยุดยิงกับกัมพูชา นี่คือท่าทีของสหรัฐ รอดูพรุ่งนี้เลยค่ะ อันนี้ต้องรอดูพรุ่งนี้จริงๆ ว่าที่สุดจะเป็นยังไง อืม เราไม่รู้เลยเนาะ ในขณะที่ตอนนี้ก็ยังมีการยิงปะทะกันอยู่นะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะ ตอนนี้มาศรีสะเกษเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนจากเพจกองทัพบกนะคะ ขออนุญาตอ่านข้อมูลเฉพาะจากเพจที่เป็นทางการเท่านั้น โดยเฉพาะเอ่อเรื่องของการปะทะเนี่ย บางทีเนี่ยวันนี้มันก็จะมีหลายคนตกใจไปเหมือนกันว่าเอ้ยเขาจะใช้อาวุธ นี่จำชื่อเอ่อขีปนาวุธไม่ได้ แต่ว่าจะมีรัศมีไกลมาก หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร วันนี้มีคนมาถามเยอะมากเลยว่า อุ๊ย ยังไง เพราะมันน่ากลัวใช่ไหมคะ ถ้า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรนี่คือไปถึงร้อยเอ็ดเลยนะคะ ก็ที่สุดแล้วทางกองทัพก็ออกมาบอกว่าเขามีเอ่ออาวุธนี้จริง แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตื่นตระหนกก็ยังไงรับเอ่อ พี เอช แอล สามสิบ ใช่ไหมคะ เนี่ยวันนี้ถามถึงกันทั้งวันเลยว่ายังไง เพราะว่ามันมีการแชร์ข้อมูลกันอะไรอย่างเงี้ย แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาให้ชัวร์เนี่ย เข้าไปดูเพจของกองทัพบก อันนี้ชัวร์ที่สุด เพราะว่านักข่าวเองก็ <laughs> ก็ใช้เกาะจากเพจของกองทัพบกนะคะ หรือว่าเพจของกระทรวงการต่างประเทศที่เป็นทางการดีกว่า มันจะเป็นข้อมูลที่แบบ เราเชื่อได้แน่นอนนะคะ เพราะงั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันถูกแชร์ออกไปแล้วมันก็ทำให้เราตกใจตื่นตกใจโดยเฉพาะพี่น้องที่ติดตามสถานการณ์อยู่อะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แวะมาขอบคุณสักหน่อยนะคะ ทุกคนเลย คุณเกตขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ทันได้อ่านชื่อต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วฝากกด ติดตามกันด้วยนะคะ เข้ามาดูไลฟ์แล้วก็ฝาก follow กันด้วย เดี๋ยวไว้ค่อยๆทำคลิปอะไรที่น่าสนใจฝากเรื่อยๆนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีมาบ่อยหน่อยแล้วก็อาจจะแวะเข้ามาไลฟ์เรื่อยๆนะคะใครยังไม่ได้ติดตามช่องฝากกดติดตามนิปปอนออนไลน์กันด้วยนะคะง่ายๆเลยนิปก็จะมาอัปเดตข่าวที่น่าสนใจแบบเข้าใจกันง่ายๆแบบนี้เนาะถ้ามาคุยก็คุยกันง่ายๆวันนี้อยู่กับนิปกี่คนเนี่ย ห้า ห้าพันหรอ ห้าพัน กว่าคนจริงๆหรอ ห้าจุดเจ็ด เค นี่คือ ห้าพัน ใช่ไหมคะ ยังไม่ได้ดูผิดใช่ไหมคะโห สามทุ่มกว่าแล้วขอบคุณมากๆเลยคุณเอื้อใช่ไหมคะส่งดอกไม้มาให้แล้วก็ยังมีหัวใจมาให้เรื่อยๆเลยขอบคุณมากนะคะหัวใจส้มส่งของขวัญมาดีใจมาก เอ่อ เห็นบอกว่า วันนี้เมื่อช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะคะมีรายงานว่าจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไปตกที่อำเภอกันทรลักษณ์ศรีสะเกษ อ้าวมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งรายผู้เสียชีวิต โหเป็นประชาชนอีกแล้ว อายุห้าสิบเก้าปี ชื่อว่านายสมศรีลาภบุญเสียชีวิตจากสะเก็ดระเบิดขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนอายุสี่สิบแปดปี เจ้าหน้าที่ให้การปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล นี่คือที่กันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ประชาชนอีกแล้วอ่ะชัดเจนมากนี่ถือเป็นการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศวันนี้ตอนที่คุณนิกรเดชแถลงอะค่ะ พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าอันนี้มันชัดเจนมากทางกัมพูชาโจมตีแต่เป้าหมายทางพลเรือนแล้วก็เล็งแต่ประชาชนผู้บริสุทธิ์แบบเนี้ยอันเนี้ยถือเป็นหลักฐานสำคัญซึ่งกระทรวงการต่างประเทศมีหลักฐานชัดเจนแล้วก็ที่ผ่านมาเขามีการแถลงการคือทางเราอ่ะก็แถลงการไปยังองค์กรสหประชาชาติตลอดเวลานะคะทุกหน่วยงานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับในเวทีโลกประชาคมโลกนะคะต้องใช้วิธีนี้เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางการไทยเนี่ยไม่เคยเลยเราไม่เคยเล็งเป้าหมายไปที่พลเรือนของเขาเลยมีแต่เป้าหมายทางทหารหรือที่เขาใช้คำว่าอะไรนะยุทธบริเวณเราใช้แต่โจมตีแต่ ฐานที่มั่นของกำลังทหารทั้งนั้นเลยไม่มีแบบทางฝั่งนู้นเลยเพราะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นความชอบธรรมของทางเราเดี๋ยวรอดูนะคะเชื่อว่าในการเจรจาวันพรุ่งนี้เนี่ยก็น่าจะมีความคืบหน้าอะไรตามมาอีกเรื่อยๆ วันนี้ ไลฟ์มาได้เท่าไหร่แล้วเอ่ยโห คุยไปเรื่อยเกือบชั่วโมงแล้ว ยังติดตามกันอยู่หนาแน่นเลยใครดูจากที่ไหนบ้างรายงานตัวเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็ในพื้นที่ไหนที่ เอ่ออาจจะเจอเรื่องของ การโจมตีหรืออะไรก็สามารถรายงานเข้ามาได้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่แบบติดตามในเพจด้วยนะคะนิปมีเพจเอ่อ Facebook ด้วยฝากไปด้วยอีกหนึ่งช่องทางอุ๊ยพูดไม่ได้ใช่ไหมเออลืมขอโทษติดอ่ะเขาเรียกอะไรนะบ้านฟ้า ฝากไปติดตามเพจที่บ้านฟ้าด้วยนะคะนิปปอนออนไลน์เขียนง่ายๆเลยค่ะ N I P P O N นะคะ O N L I N E นิปปอนออนไลน์ก็เดี๋ยวคอยอัปเดตข่าวสารให้เรื่อยๆคือบางทีเนี่ยอาจจะทำคลิปไม่ทันนะคะก็จะเป็นข้อมูลที่อัปเดตผ่านทางตัวหนังสือเข้าไปอ่านข่าวได้เลยอันนี้รับประกันความถูกต้องแน่นอนนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวต่างประเทศซึ่งตอนนี้เราคงจะต้องอัปเดตสถานการณ์ต่างประเทศควบคู่กันไปด้วยนะคะเพราะว่า มันสำคัญมากเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะต้องจับตาเนี่ยแหละเรื่องสำคัญสำคัญก็จะมีเอ่อเรื่องของการเจรจาที่จะเกิดขึ้นนะคะที่มาเลเซียกรุงกัวลาลัมเปอร์ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะดีใจจังเลยมีผู้คนมาทักทายเยอะแยะเลย ทำไมทรัมป์ดูจากเกาหลีอุ้ยจริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆอุ้ยวันนี้เห็นไหมพูดถึงเกาหลีไปนึกถึงฮุนเซนเพราะว่า เขาออกมาโพสต์ เฟซ บ้านฟ้าเขาออกมาโพสต์ กินน้ำแป๊บนะคะไม่ใช่น้ำ <laughs> ทานน้ำเต้าหู้ เขาออกมาโพสต์ภาพบัญชาการอยู่ที่ศูนย์บัญชาการ แล้วก็บอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกทีหนึ่ง แหมมันแบบว่า วันนี้คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากที่เขาโพสต์ นี่สั่งการอยู่ให้ดูภาพอีกทีใครได้เห็นแล้วบ้างเห็นไหมคะ นะทุกคน <laughs> เออ นี่หน้าตาเครียดนั่งอยู่ บัญชาการอยู่ซึ่งมีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้มากเพราะว่าในแคปชั่นเนี่ย เขาใช้คำว่า ในสถานการณ์บ้านเมืองเช่นนี้และขณะที่ประชาชนกำลังทุกข์ยากพวกเราไม่มีสิทธิ์ที่จะล้มป่วยไม่มีสิทธิ์ที่จะพักผ่อน ไม่มีนิสัยทอดทิ้งประชาชน เมื่อพวกเขากำลังเผชิญความยากลำบาก ก็คือเหมือน confirm อะค่ะว่ายังอยู่ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าจะอยู่อย่างยากลำบากแต่ชาวเน็ตตาดีนะเดี๋ยวช่วยกันดูไหมดูอีกรอบหนึ่ง จึ๊บ เห็นไหมคะ มีคนสังเกตนี่น้ำที่โต๊ะเห็นไหม น้ำแร่ฟิจินะคะ ขวดหนึ่งแบบแพงอะ <laughs> แล้วก็มีแก้วกาแฟชื่อดังเนาะแบรนด์ดังไม่พาดพิงถึงแบรนด์แล้วกันนะคะไม่เกี่ยวข้องด้วย คือ มีแต่คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าลำบากตรงไหน คุณ เนาะอย่างที่รู้กันอยู่อ่ะบัญชาการอยู่ในห้องแอร์ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือ ที่ผ่านมาเนี่ยก็แปลว่าทั้งหมดทั้งมวลในการโจมตีเนี่ยคุณอยู่เบื้องหลังใช่ไหมคะ สั่งการบัญชาการก่อนหน้านี้ก็เอาอะไรนะแผนที่มากางโชว์ชาวเน็ตเขาก็ไปจับโป๊ะเรื่องของเวลาด้วยไหมคะ ชาวเน็ตตาดีนะ แต่ลงทั้งวันเลยเนี่ย ทั้งชีวิตของผมไม่เคยผิดไปจากนี้ไม่เหมือนนักสู้คนอื่นชีวิตเพื่อชาติอากาศเพื่อครอบครัวค่ะ เนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากอะเราแบบเนาะไม่ไม่นั่นละกันเดี๋ยวจะหาว่าเราไป ต่อว่าทางเขาแต่ว่านี่คือความเคลื่อนไหวหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเขาเขาอัพทั้งวันส่วนมาส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะโพสต์ทั้งวันนะคะมีความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ทั้งวันเลยนะคะก็ใครลองเข้าไปติดตามดูแล้วกันนะคะข่าวคราวส่วนใหญ่เขาก็จะมีมาเรื่อยๆบางวันก็มีการไลฟ์มาเรื่อยๆเดี๋ยวแวะไปดูของกองทัพบกหน่อยนะคะเผื่อว่าจะมีอะไรอัปเดตแล้วมาเล่าให้ฟังอ๋อนี่มีการแจ้งเตือนเรื่องของข่าวปลอมอันนี้ต้องระวังเพราะเยอะมากเลยในตลอดทั้งวันเนี่ย มีอันนั้นทีอันนี้ทีนะคะในของทางกองทัพบกเนี่ยเขาจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลาว่าอันไหนเป็นของจริงอันไหนเป็นของปลอมถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจเนี่ยเข้าไปดูได้นะคะก็เข้าไปอัปเดตได้ เขาบอกว่าข่าวปลอมอย่าหลงเชื่อกองทัพแข็งกร้าวลั่นเดินหน้ารบ อะไรแบบเนี้ยอย่าหวังเจรจาขณะที่เขมรยึดพื้นที่ไทยจ่อใช้กฎอัยการศึกทั่วประเทศมาอีกแล้วคือกลายเป็นกระแสข่าวว่าจะมีการใช้กฎอัยการศึกทั่วประเทศอันนี้กองทัพยืนยันแล้วไม่จริงนะคะไม่ถูกต้องนี่เป็น fake news นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปแชร์แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแชร์มาเนี่ยก็บอกข้อมูลต่อไปด้วยว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ วันนี้เศร้าใจเห็นคนที่อยู่ฝั่งตะวันตกคิดว่าไทยเราอืมคือ เอ่อ วันก่อนที่นิบตัดสินใจอัดคลิปเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือคิดอยู่นานมากนะคะวันนั้นนะว่า เราจะ เราจะสื่อสารออกไปเป็นภาษาอังกฤษดีไหมปกติที่ผ่านมานี่ก็จะทำคลิปเป็นภาษาไทย ไม่ไม่เคยมีเป็นภาษาอังกฤษนะคะเราก็ไม่ได้แบบ <laughs> เก่งคล่องขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า ด้วยความที่เรามอนิเตอร์ข่าวมาตลอดทั้งวันนะคะเราก็เห็นว่าหลายๆสำนักข่าวของต่างประเทศเนี่ยเขาก็ยังสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเรา บางสำนักข่าวเนี่ยถึงขั้นสับสนว่าไทยเราเป็นคนเริ่มก่อนก็มีบางสำนักข่าวก็ใช้คำว่าต่างฝ่ายต่างอ้างว่าอีกฝั่งหนึ่งโจมตีก่อน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราคงต้องเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่บอกไปอ่ะ เออ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยก็เลยพยายาม อ่ะ ทำเป็นคลิปภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ แล้วก็สื่อสารออกไป ซึ่งในเวลาต่อมาน่ารักมากเลย อันนี้นิบต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถือโอกาสขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ แชร์ออกไป ช่วยกันแชร์ออกไป แล้วก็ให้ต่างประเทศ ให้โลกได้รู้นะคะว่า แท้ที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับคนไทย สิ่งที่เราเจอ เราเจออะไร เขาเริ่มก่อน แล้วก็ฝั่งเราเนี่ยสูญเสียมากไปแค่ไหนนะคะ เราก็อยากได้ความเป็นธรรมตรงจุดนี้เหมือนกัน แล้วก็ขอบคุณชาวต่างชาตินะคะ หลายๆคนเลยที่เป็น อินฟลูเอนเซอร์ ไม่ใช่เป็น อินฟลูเอนเซอร์ ใช้คำว่าเป็น expat นะคะ เป็นชาวต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทย แล้วเขาก็น่ารักมากเลยอ่ะ เขาก็ทำคลิปออกไปเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน เพื่อที่จะบอกเหตุการณ์จริงๆแล้วในบ้านเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น อยากฝากไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าแฟนๆที่ดูอยู่ตอนนี้ถ้าใครแบบเก่งภาษาอังกฤษนะคะ มีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็ช่วยกันได้นะคะ อัดเป็นคลิป แล้วก็อาจจะเล่าเหตุการณ์หรือว่าเล่า เอ่อ สิ่งที่เราเจอเรื่องราวที่มันจริงเนี่ย เราก็เปิดเผยออกไป ช่วยกันแชร์ ผมเอาคลิปพี่ไปแชร์ ขอบคุณมากเลยนะคะ ใครเนี่ย คุณเตอร์บัตเตอร์ ขอบคุณนะคะ คุณแพนบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับ มีกำลังจะกำลังใจขึ้นมามากเลย ใช่ ในภาวะนี้เนี่ย นี่ว่าสำคัญมากเลยนะคะ คือเราต้องให้กำลังใจกันเนาะ คนไทย ชาวต่างชาติ พี่ฮงเรียวค่ะ ช่วยอธิบาย ใช่ น่ารัก นี่เห็นหลายชาติเลย แล้วก็ แล้วก็รวมไปถึงทางข้อความก็มีนะคะ บางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบเออไม่ถนัดในการที่จะ อัดคลิปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ใช้ เอ่อ โซเชียลมีเดียในการเขียน เขียนข้อความแล้วก็พยายามแชร์ออกไป รวมไปถึงเห็นน้องๆหลายคนเลยนะคะ ใน ใน TikTok เนี่ย จริงๆก็มีน้องๆผู้สื่อข่าวหลายๆคนที่พอจะรู้จักกันก็ทำคลิปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ขอบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เราก็ยินดีมากๆ แล้วก็สนับสนุนมากๆเลย เอ่อ ส่วนใครบอกว่าอยากจะให้นิบทำอีกเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวขอถ้ามีอะไรที่แบบอยากจะอัปเดตสถานการณ์ อุ๊ย ใครให้อะไรหมักฝรั่ง <laughs> เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ก็ถ้ามันมีอะไรที่ ควรจะต้องอัปเดตให้ชาวต่างชาติหรือว่าทั่วโลกเขารู้ หรือว่าสำนักข่าวต่างประเทศเขารู้เขาถึงเขาเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็จะทำอัปเดตสั้นๆมาให้อีกนะคะ วันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องขออนุญาต ลงไลฟ์แล้วเพราะว่า ชั่วโมงนึงแล้วขอไปอาบน้ำ <laughs> ทำงานมาทั้งวันเลยวันนี้ตั้งแต่เช้า วันอาทิตย์จะเป็นวันทำงานเยอะของนิบนะคะ แล้วก็ เอ่อ แต่ได้กลับบ้านเร็วนิดนึง ก็เลยมีโอกาสแวะมาไลฟ์มาพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับ ทุกกำลังใจจริงๆนะคะ จาก เอ่อ ผู้ชมแฟนๆ ฝากทั้งนิปปอนออนไลน์นะคะ ที่บ้านฟ้า ในเพจนะคะ เข้าไปติดกดติดตามไป follow กันนะคะ จะได้รับข่าวสารกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ฝากนิปปอนออนไลน์ทาง TikTok ด้วยนะคะ I love TikTok เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังสามารถมาติดตามคลิปได้นะคะ ไลฟ์เดี๋ยวไว้นิปจะมาบ่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงนี้เนาะอ๋อเดี๋ยววันพุธนิปจะไปแฉนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังพอสะดวกเนี่ยติดตามชมแฉได้ เดี๋ยววันพุธเจอกันนะคะในรายการ สามทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า กับพี่มดดำนะคะ แล้วก็นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่าเราจะไปอัปเดตอะไรในในในวันพุธนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันตามสถานการณ์ แล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้มันมีการอัปเดตเรื่องของเวทีเจรจา เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังเหมือนกันนะคะ ฝากกด follow ติดตามช่อง นิปปอนออนไลน์กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะทุกคนนอนหลับฝันดี แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจดีๆด้วยนะคะ ติดตามข่าวช่วงนี้อาจจะเครียดพักผ่อนกันมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ